สวัสดีครับ ผมนายธรรมนูญ สินกลัดอยู่แผนกไฟฟ้ากำลังปีที่2ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนโชติ วิทยชัย ผมอยู่แผนกไฟฟ้ากำลังอยู่ชั้นปีที่2ครับ ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีพันลูกถ้วยแบบ dead end หรือเสาต้นสุดท้ายนะครับ มีอุปกรณ์ คือ ลวดกลมสแตนเลสครับ แล้วก็
อาจารย์กูอยู่นี่
คีมรวม แล้วก็มีสายไฟครับ แล้วก็มีลูกถ้วย แล้วก็มีเสาจำลองครับผม
เอาครับ ขั้นตอนที่1นะครับ นำ ลวดกลมเหล็ก มาพันอ้อมพันลูกถ้วยนะครับ ครับ แล้วเราก็เริ่มพันกันนะครับ รอบแรกก็จัดทรงอะไรให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็หมุน 10 รอบครับ นับไปด้วยก็ได้นะครับ หนึ่งรอบนะครับ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบ 5 รอบ 6 รอบ 7 รอบ แล้วก็ 8 รอบ แล้วก็ 9 รอบ 10 รอบแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากางสายไฟออกนะครับ แล้วเราก็ พันเส้นบนจำนวน 5 รอบนะครับ พันไปนะครับ1 รอบแล้วนะครับ 2 รอบครับ รอบ2แล้วนะครับ ต่อไปรอบที่3ครับ หมุนรอบที่3แล้วก็หมุนรอบที่4ครับ หมุนอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบที่5หมุนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ให้เรานำสายไฟมาชนกันเหมือนเดิมครับ แล้วก็หมุนไปอีก10 กว่ารอบครับผม หมุนไป10 รอบก็ได้ครับ13 รอบก็ได้ครับ อันนี้จัดทรงให้สวยนะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบครับ 10 รอบหรือ 13 รอบก็ได้ครับ แล้วก็นับนะครับ นำแล้วเราก็นำนับ แล้วก็กางออก2อันนะครับ แล้วก็พันไปอย่างละ5ครับ 2ข้างเลยนะครับ พันไป อย่างละ5ครับ 2แล้วนะครับ 3 รอบ รอบที่3ครับ รอบที่4ครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
แล้วก็รอบที่ 5ครับ